ายาก็ไม่กล้าขยับ ที่จะคัดค้านการประกันตัวของสนธิลิ้มทองกุลนะ เห็นไหมครับฉีกหน้า ทีนี้มันมีมากกว่านั้นครับ ก็มือที่มองไม่เห็นอีกเช่นเดียวกันนะมือที่มองไม่เห็นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จัดการให้เปิด ASTV ของสนธิลิ้มทองกุลและ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายอำมาตย์เต็มๆเป็นผู้รับใช้อำมาตย์เต็มๆเนี่ย ก็ให้เปิด ประยุทธ์จันทร์โอชาก็แก้เกมโดยการอะไรครับ แก้เกมโดยการงั้นกูก็เปิดให้ฝ่ายเสื้อแดงเหมือนกัน กูก็เปิดให้ฝ่ายเสื้อแดงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสงครามจะเห็นว่าบรรยากาศของสงครามมันได้เกิดขึ้นแล้ว ของฝ่ายอำมาตย์กับฝ่ายเผด็จการนะครับเต็มๆนะ เห็นไหมครับการเปิดขึ้นมา มันไม่มีเหตุผลที่จะมาเปิดนะครับเวทีหรือเปิดสถานีโทรทัศน์ของฝ่ายเสื้อแดง เพราะเขาต้องการไล่ล่าอยู่แล้ว แต่ทำไมเปิด ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ท้าทายว่ากูก็พร้อมที่จะหักพวกมึงได้ทุกอย่างเหมือนกัน เพราะเงื่อนปมเงื่อนไขทุกอย่างเนี่ยคลิกมันอยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะออกหัวออกกล้วยก้อยยังไงหรือจะยืนอยู่ตรงกลางยังไงหรือจะไม่ยอมล้มข้างไหนเลย ประยุทธ์จันทร์โอชาจำเป็นที่จะต้องยืนอยู่ตรงกลางจริงๆอามาตย์เองก็ไม่กล้าผีผาม ก็ไปปลุกระดมคนภาคใต้เตรียมความพร้อมวันนี้มีการประชุมกันแล้วที่ภาคใต้อย่างที่ผมบอกนะฮะโดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็มีการประชุมกันนะครับที่จังหวัดภูเก็ตด้วย มีการประชุมกันนะครับ แล้วก็ที่เกาะพีพีก็มีการประชุมกัน ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะอะไรได้ครับ เพราะการที่บรรดาทหารเนี่ยนะครับ ฝ่ายอามาตย์ไปติดต่อเรียบร้อยแล้วช่วงวงนี้ขณะนี้นะฮะ ฝ่ายอามาตย์เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชามัวแต่อะไรครับมัวแต่ไป ทำเรื่องอะไรฮะมัวแต่ไปทำเรื่องนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งรัฐมนตรีทำนู่นทำนี่เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาจะยุ่งอยู่กับการบริหารจัดการ แต่คน ที่กำลังดูแลความมั่นคงของคสช.ทั้งหมดเนี่ยก็คือไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะล้วงทั้งหมดได้ มือที่สาวไปก็สาวไม่หมดครับตาที่มองเห็นก็จับจ้องไม่ได้ เพราะมันกลายเป็นสูญญากาศครับภาคใต้กับสูญญากาศครับ ภาคใต้นี่สูญญากาศนะครับทหารที่เขา เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ที่เขาเกิดความไม่พอใจประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาก็พร้อมทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์บีบอัดคสช.ตรงนี้แทบกระอักเลือดฮะ ทีนี้ผบ.ทอกับทลเนี่ยเขาก็กูก็ไม่กระตือรือร้นอะไรก็เรื่องของมึงก็ช่างมึง มึงอยากเป็นใหญ่ใช่ไหมไอ้ยุทธไอ้เลมึงก็ขึ้นไปของมึงเองแล้วกัน มึงก็แก้ปัญหาของมึงประยุทธ์จันทร์โอชาก็เหมือนนะครับวันนี้เนี่ยปรับทุกข์นะครับดูเหมือนจะเป็นเพื่อนซีกันนะ ปรับทุกข์กันนะแต่ไม่ใช่หรอกครับ ปรับทุกข์กับไพบูลย์คุ้มฉายาว่าจะเดินยังไงจะทำยังไงก็พอมีคนที่คุยกันได้ ไม่งั้นไพบูลย์คุ้มฉายาจะนะครับออกตัวกันกลางขนาดนี้นะฮะกลางถึงขนาดที่กล้าไปหาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ไปถามพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็ไปถามคนที่อยู่ข้างหลังพลเอกเปรมติณสูลานนท์แหละว่ามึงจะให้กูไหม แล้วมึงดูเหตุผลเอาแล้วกันอะไรประมาณนี้ฮะ ทีนี้มือที่มองไม่เห็นฝ่ายพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะฮะผมใช้คำพูดคำนี้นะฮะ ก็พร้อมที่จะงัดอยู่แล้วฮะเพราะไม่พอใจประยุทธ์จันทร์โอชาที่เหยียบเรือสองแคม เอาพูดกันตรงไปตรงมาเลยครับ นะฮะ พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยถือ นะครับหางอีกพระองค์หนึ่งเอาไว้ ทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ ต้องแสดงบทบาทเหมือนกันครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็แสดงบทบาทอย่างชัดเจนก็ถือเหมือนกันฮะถือหาง นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือองค์รัชทายาทเหมือนกัน ก็คือผู้สืบสันติวงศ์ต่อผู้สืบราชสมบัติต่อไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ ถือหางสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ก็บันดาลความไม่พอใจให้กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์และคนที่ อยู่ข้างหลังพลเอกเปรมติณสูลานนท์เรื่องผู้สืบราชสมบัติ ทีนี้ปัญหามันจะอยู่ตรงไหนฮะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการแทงกักและต้องการลูกกินรวบ ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทางฝ่ายนั้นก็จะเสียรังวัด แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดถึงจะมีการเจรจากันกี่รอบกี่ครั้งก็แล้วแต่แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะไม่ทำเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการกินรวบ เขาเรียกว่ากินรวบ นะฮะ ส่วนพลเอกเปรมติณสูลานนท์และพวกและคนที่อยู่ข้างพลเอกเปรมเป็นแบ็คให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยขยับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเสียเงิน12 ล้านเนี่ยนะครับ ในการจ้าง นะครับในการเป็นค่าจ้างให้สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยออกมา แล้วสนธิลิ้มทองกุลก็กำลังรวบรวมคน เพื่อที่จะดำเนินการในการล้มประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ภาคใต้ก็มีองค์ประกอบวันนี้พรรคประชาธิปัตย์กับพันธมิตรเขาจะมารวมกัน แน่นอนฮะนี่เป็นคำสั่ง นี่เป็นคำสั่งเลยว่าพวกมึงสองคนต้องรวมกัน ส่วนเรื่องผลประโยชน์เนี่ย หลังจากโค่นประยุทธ์จันทร์โอชาเสร็จเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง นี่มีการพูดคุยกันขณะนี้นะฮะ มีการตั้งวันลุงคุยถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชารู้ไม่รู้ฮะ แต่ประยุทธ์จันทร์โอชารู้ไหมครับว่าผมรู้ได้ยังไงฮะ ก็ คุณอย่าคิดสิครับว่าทุกอย่างที่คุณพูดเนี่ยมันจะเป็นความลับทั้งหมด สิ่งที่พวกคุณวางเกมกันไว้มันจะเป็นความลับทั้งหมดฮะ ผมบอกได้เลยครับว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคุณเดินแบบนี้ของคุณเนี่ย คุณก็แม่งก็โดดเดี่ยว คุณจะมาหักกับคุณผมรู้ว่าวันนี้เนี่ยคุณไม่ค่อยชอบไพบูลย์คุ้มฉายาหรอกครับ เพราะว่าลูกน้องไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยไปทำอะไรไว้เยอะจนคุณเองก็รับหน้าไม่ไหว รับหน้าเสือไม่ไหวแต่ต้องก้ำกลืนฝืนทนฮะกับการอาการกลางของไพบูลย์คุ้มฉายา ไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นนักเลงนะ เป็นนักเลงกว่าคุณอีกฮะใจเด็ดกว่าคุณนะพูดง่ายๆ ใจเด็ดกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเยอะนะฮะ ถ้าถามว่ามาเทียบกันระหว่างประยุทธ์จันทร์โอชากับไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยนะครับถ้าเป็นขุนศึกนี่ก็ถือว่าเป็นขุนศึกชั้นดีนะ แต่ใช้ในทางที่ไม่ดีเท่านั้นเอง ก็คือมาปราบปรามประชาชนคนไทยด้วยกัน มาจัดการกับคนไทยด้วยกันนะแต่ถ้าถามเรื่องฝีไม้ลายมือสมองความคิดไม่งั้นไม่เป็นคีย์แมนของคสช.ได้หรอกครับก็ถือว่าเจ๋งถือว่ามีความสามารถ ถ้าเอาความสามารถนี้นะครับไปทำยุทธการในการรบหรือในการป้องกันประเทศสุดยอด เป็นคนที่มีสมองอะพูดง่ายๆไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยเป็นคนที่มีสมองนะอันนี้ผมพูดในฐานะที่ไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นศัตรูของฝ่ายประชาธิปไตยนะ ทีนี้ผมกำลังให้คุณประเมินว่าเขาเนี่ย มีกุนซือ มีคนที่เป็นเมนความคิดนะครับอย่างไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยเขามีอยู่แล้ว ฝ่ายอำมาตย์จึงได้เปรียบเราไอ้ฝ่ายเผด็จการจึงได้เปรียบไง ได้เปรียบทั้งฝ่ายอำมาตย์ด้วยฮะได้เปรียบกว่าอำมาตย์ด้วยเพราะถือกำลังคนวันนี้อำมาตย์ไม่มีอะไรครับลอยเท้งเต้งเลยเห็นไหม ประยุทธ์จันทร์โอชาก็รู้ว่าถ้าเป็นตัวเองเป็นอย่างพลเอกเปรมเป็นอย่างสนธิบังหรือเป็นอย่างสุริยุทธ์จุลานนท์ก็ขาลอยเหมือนกันวันนี้ถึงทำอะไรไม่ได้ไง พอไม่มีกองกำลังสนับสนุนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอามาตย์เนี่ยแม่งชะงักเลย อามาตย์ไปไม่เป็นเซเลยนะฮะ คุณเห็นหรือยังครับนี่ขนาดประยุทธ์จันทร์โอชาเบี้ยวนิดนึงนะฮะเบี้ยวหน่อยนึงนะฮะยังเซขนาดนี้ท่านลองพิจารณาและคิดดูแล้วกันฮะ ว่าวันนี้ท่านควรจะคิดยังไงและควรจะอ่านยังไง นี่ขนาดอามาตย์ไม่มีนะครับยังทำอะไรไม่ได้เลย ขนาดวางแผนกันมาอย่างดีในมาตรา 20 ที่จะให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วย แล้วก็จะให้พลเอกเปรมเนี่ยนำเสนอ การแต่งตั้ง ผู้สืบราชสมบัติเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ สมเด็จพระบรมเนี่ย อุตส่าห์วางกันมาขนาดนี้แล้วนะฮะแผนยังเปลี่ยนเลยครับยังต้องมาแก้กันใหม่เลยฮะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรนั่นแหละฮะ มันก็คือส่วนของตรงนี้แหละฮะประยุทธ์จันทร์โอชาจึงจำเป็นที่จะต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกับนปช. ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะแต่นปช.ก็จะผีผามเข้าไปรับตำแหน่งหรือยังไม่ได้ครับต้องสงวนท่าทีอยู่แล้ว ถ้าเข้าไปก็เสียหายทั้งหมดฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนปช.ไม่มีทางทำอย่างนั้นอยู่แล้วอะแต่ผมก็เชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่านปช.ก็ยังมีอุดมการณ์อยู่ ถึงจะได้เงินได้ทองหรือจะอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยมันนั่นมันเป็นเรื่องที่เขาควรได้ผมบอกตรงนะฮะถ้าใครจะไปด่านปช.ว่าวันนี้เนี่ยนปช.สู้แล้วรวยอ่ะ เขาก็เสี่ยงชีวิตนะ เขาก็ติดคุกมา2 ครั้ง2 คราวนะฮะ แต่ไอ้ที่ผมเคืองมากที่สุดสำหรับนปช.ผมเคืองอยู่เรื่องเดียวก็คือทำไมไม่บอกกู ทำไมไม่บอกพวกกูว่าพวกกูจะได้เตรียมตัวก็แค่นั้นเอง แต่ถามว่าไอ้การต่อสู้ของนปช.คุณทำคุณก็ทำไปของคุณนะแต่วันนี้เนี่ยศรัทธามันจะอยู่ที่การกระทำนะฮะ แล้วมันเป็นการ reset ใหม่ แต่ถามว่าผมเคืองไหมผมเคืองฮะวันนี้ถ้าใครถามผมว่าผมเคืองไหมผมโคตรเคืองเลยจริงๆครับผมเคืองฮะ เคืองแบบเอ้า คือ เคืองเพราะว่าสงสารฮะ สงสารคนเสื้อแดงแค่นั้นเองแต่ส่วนคนเสื้อแดงจะพิจารณาเนี่ยผมก็คงบอกว่าผมก็คงจะไปบอกท่านไม่ได้หรอกฮะผมขอโทษนะครับที่บอกว่าท่านโง่ท่านเป็นควายแดงฮะอันนี้ผมก็ต้องขอโทษนะ แต่อยู่ที่ท่านพิจารณาเอาแล้วกันครับ อันนี้คือเกมการเมืองนะฮะ เอาง่ายๆว่าถามว่าปัญญาอย่างนปช.อย่างกลุ่มนปช.จะมีเงินมีทุนทรัพย์ถึงขนาดเปิด ถึงขนาดนะฮะถึงขนาดเปิดเอเชียอัปเดตเหรอเอาทุนมาจากไหนเอาเงินมาจากไหน มันก็หนุนกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละฮะไม่ต้องไปคิดอะไรมากพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทางไหนก็แล้วแต่ที่มันชนะได้ทำไป ชนะโค่นอำมาตย์ให้ได้ทำไปคิดแค่นี้ก็พอฮะไม่ต้องไปสนใจว่าใครมันจะเป็นอะไรฮะ ผมเองผมก็ บอกว่าวันนี้เนี่ยเรามองเห็นเกมอย่างชัดเจนฮะถ้าใครมองเกมไม่ออกคุณก็ลองพิจารณาตามที่ผมมองแล้วกันฮะว่ามันเป็นไปได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็พยายามที่จะนะครับหนุนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้น เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แต่ฝ่ายเปรมไม่ยอม ฝ่ายเปรมต้องการเอาตัวเองขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะเป็นเกียรติยศของตระกูลหรือว่าเป็นนะครับการดำรงตำแหน่งครั้งสุดท้ายนะครับที่สูงสุดแล้วในแผ่นดินนี้สูงสุดกว่านายกรัฐมนตรีเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นมาแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเป็นกษัตริย์ ทีนี้เป็นกษัตริย์คงเป็นไม่ได้ก็เป็นว่าที่กษัตริย์หรือเป็นผู้ควบคุมก็คือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็ยังดี นั่นคือปณิธานของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ว่าวันหนึ่งกูจะต้องเป็นใหญ่วันหนึ่งกูจะต้องสร้างเกียรติยศให้กับวงตระกูลติณสูลานนท์ให้ได้นี่คือปณิธานของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะ แล้วเขาต้องเป็นให้ได้ ถึงยอมทำทุกอย่างยอมสู้ทุกอย่างยอมอะไรทุกอย่างเนี่ย ยอมถูกบีบถูกอัดทุกอย่างเพื่อเกียรติยศตรงนี้ของวงตระกูลเขา เพื่อที่ให้คนรู้ว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยมันขึ้นมาได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้ถึงขนาดที่จะเทียบชั้นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเลยด้วยซ้ำไป หรืออยู่ในชั้นเดียวกันกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเลย ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครั้งวาระสุดท้ายของชีวิต ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็ต้องกระเสือกกระสนอย่างเต็มที่